เจ้าหน้าที่ทำการวางรั้วลวดหนามครับบริเวณสะพานลอยข้ามเกียรติกาย โดยเป็นการวางสังกะสีกั้นครับพร้อมกับวางลวดหนามที่สะพานลอยข้ามแยกเกียรติกายน่าจะป้องกันไม่ให้เกิดการชุมนุมบริเวณนี้ครับ โดยการชุมนุมยังคงต้องจับตานะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยจะเป็นวันโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบของประเทศไทยโดยก่อนหน้านี้เนี่ยเพียงหนึ่งวันเท่านั้นคุณทิมพิธาเนี่ยเจอลูกกระสุนชุดใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นคำร้องที่ทางกกตเนี่ยส่งต่อศาลรัฐธรรมนูญนะครับในเรื่องของการถือหุ้นสื่อ ไอ ที วี และวันนี้นะครับทางกกต เองก็ทัวร์ลงอย่างหนัก แต่ในส่วนของศาลรัฐธรรมนูญเองเนี่ยมีการรับคำร้องนะครับในเรื่องของพรรคก้าวไกลที่เสนอการแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสองว่าเป็นการ ล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขครับซึ่งนั่นเองเนี่ยอาจจะมีโทษทำให้ถึงขั้นยุบพรรคและตัดสิทธิกรรมการบริหารพรรค